อะไรกันคะเนี่ย ไทยพิจารณาสร้างกำแพงกั้นแนวชายแดนไทยด้านที่ติดกับกัมพูชา หวังปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และการลักลอบขนสินค้าผิดกฎหมาย เขมรลั่นสร้างไปก็เท่านั้นแหละ พวกเสียมหยุดพวกข้ามแดนไม่ได้หรอก เอ้า ซะงั้น ก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหงอกชวนรู้ เหมือนเดิมค่ะก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้กัน ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงแอดแบบนี้ ก็ยกนิ้วกันขึ้นมาคนละหนึ่งนิ้ว และก็จิ้มไปที่ปุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยนะคะ ใครที่กดแล้วแอดก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากค่ะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้แอดก็จะมาพูดถึงนายกอุ๊งอิ๊งที่สั่งเร่งศึกษาการสร้างกำแพงกั้นชายแดนไทยกัมพูชา หวังปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็ลักลอบขนสินค้าผิดกฎหมาย ในวันที่ สาม มีนาคมที่ผ่านมาที่ทำเนียบรัฐบาล นายจิรายุห่วงทรัพย์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ระบุว่ากำแพงกั้นชายแดนอาจช่วยป้องกันแก๊งอาชญากรที่มาจากศูนย์หลอกลวงทางอินเทอร์เน็ต ดังนั้นประเทศไทยจึงกำลังพิจารณาการสร้างกำแพงตามแนวชายแดนบางส่วนที่ติดกับกัมพูชา เพื่อรับมือกับการลักลอบข้ามแดนโดยเฉพาะแก๊งอาชญากรที่เกี่ยวข้องกับศูนย์หลอกลวงออนไลน์และขบวนการค้ายาเสพติด ซึ่งทางกัมพูชายังไม่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อเสนอนี้ แต่ทั้งสองประเทศมีข้อพิพาทที่ยืดเยื้อมานานเกี่ยวกับพรมแดนทางบกที่มีพื้นที่ร่วมกันเป็นระยะทางยาวถึง แปดร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตร หรือว่า ห้าร้อยเจ็ด ไมล์ และข้อพิพาททางทะเลที่เป็นอุปสรรคต่อการใช้ประโยชน์จากแหล่งก๊าซธรรมชาตินอกชายฝั่ง นายจิรายุห่วงทรัพย์เปิดเผยหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ว่านางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊ง ได้มีข้อสั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี โดยสั่งการให้คณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับแนวคิดการสร้างกำแพงระหว่างไทยและกัมพูชา เพื่อป้องกันการลักลอบข้ามแดนอย่างผิดกฎหมาย ซึ่งเป็นเส้นทางการเดินของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ การค้ายาเสพติด และสินค้าหนีภาษี หลังจากที่ได้ไปลงพื้นที่ตรวจสอบราชการ อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับปอยเปตประเทศกัมพูชา หลังได้รับรายงานว่าแก๊งมิจฉาชีพจากเมียนมากำลังย้ายฐานปฏิบัติการไปยังปอยเปต และไทยมีแผนจะหารือเรื่องนี้กับทางการกัมพูชาเกี่ยวกับแนวทางการดำเนินการ หากว่าเราจะสร้างกำแพงจริงๆ จะต้องพิจารณาถึงผลที่ตามมาว่าเป็นอย่างไร มันจะสามารถแก้ไขปัญหาได้จริงหรือไม่ โดยขอให้กระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงกลาโหม และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องไปพูดคุยหารือกับประเทศกัมพูชา ว่าถ้าจะทำแบบนั้นจริงๆ ทำในรูปแบบไหนดี ผลจะออกมาเป็นอย่างไร จะดีหรือเปล่า มันจะแก้ไขปัญหาได้จริงๆใช่ไหม แต่ก็ต้องยืนยันว่านี่เป็นเพียงแค่การศึกษาเพื่อปิดเส้นทางออกนอกประเทศ และนอกจากนี้ยังพบว่าทุกภาคส่วนได้ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี ทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กระทรวงกลาโหม หน่วยงานความมั่นคง กสทช และภาคเอกชน ในการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์มือถือ และตัดสายเชื่อมสัญญาณตลอดจนลดความสูงและความแรงของเสาสัญญาณ ซึ่งถือว่าเป็นผลอย่างมาก แต่ขณะเดียวกันนั้นก็ขอให้พึงระวังถึงผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วย และถึงแม้ปัญหาดังกล่าวนะคะ จะคลี่คลายแล้วก็ตาม แต่ก็ขอให้ทุกภาคส่วนต้องทำงานอย่างต่อเนื่อง และหากติดขัดปัญหาด้านใดก็ขอให้เร่งประสานมาที่รัฐบาล จะได้เร่งแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ก็ยังขอให้กรมศุลกากร กระทรวงการคลัง ศึกษาถึงความจำเป็นในการจัดซื้อจัดจ้างอุโมงค์เอ็กซเรย์ เพื่อใช้ในด่านศุลกากรบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ในการตรวจสอบสิ่งของต้องสงสัยและสิ่งผิดกฎหมาย เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังขอให้กระทรวงมหาดไทย หน่วยงานความมั่นคง และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ศึกษาถึงความจำเป็นในการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี เพิ่ม บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาด้วย นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งย้ำว่าต้องตรวจสอบกันอย่างเข้มข้น ถึงแม้จะเป็นเพียงแค่ตู้คอนเทนเนอร์ก็ต้องตรวจสอบว่าเป็นสินค้าอะไร ทั้งนี้ได้สั่งการให้กระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ศึกษาราคาว่าจะใช้จำนวนเท่าไหร่ และสามารถป้องกันของหนีภาษี บุหรี่ไฟฟ้า และสินค้าลักลอบชายแดนได้หรือไม่ พร้อมทั้งสั่งหน่วยงานความมั่นคงศึกษาเทคโนโลยีใหม่ๆ ในการตรวจสอบคนเข้าออกว่าเดินทางกันอย่างไร ซึ่งที่ผ่านมากองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนก็เคยสำรวจว่าพรมแดนช่องธรรมชาติ ห้าสิบเอ็ด อำเภอ มีเส้นทางย่อยไปอีก หนึ่งร้อย จุด ก็มีทั้งที่เป็นเดินทางป่าและข้ามแม่น้ำเล็กๆ โดยการพิจารณากล้อง ซี ซี ที วี ที่จะเลือกติดตั้ง ก็จะเลือกติดตั้งแต่ ซี ซี ที วี ที่มีเทคโนโลยี เอ ไอ เพื่อที่จะได้จับหน้าบุคคลและสามารถนำไปตรวจสอบได้ เนื่องจากตอนนี้ประเทศไทยกำลังปราบปรามศูนย์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ตั้งอยู่บริเวณชายแดนเมียนมาตะวันออกตามคำร้องขอจากจีน โดยศูนย์เหล่านี้ถูกนักวิจัยระบุว่าเป็นศูนย์กลางของการฉ้อโกงทางการเงินระดับโลก และยังมีการค้ามนุษย์เพื่อบังคับให้ทำงานในศูนย์ดังกล่าวอีกด้วย ขณะเดียวกันกัมพูชาก็เป็นที่ตั้งของศูนย์คอลเซ็นเตอร์เหมือนกัน โดยเฉพาะในเมืองปอยเปตที่อยู่ติดกับชายแดนด้านตะวันตกและเมืองสีหนุวิล เมืองชายทะเลทางตอนใต้ของประเทศ แรงกดดันจากจีนต่อประเทศเพื่อนบ้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้ปราบปรามศูนย์สแกมเมอร์ยังส่งผลให้กัมพูชาต้องดำเนินการเช่นกัน และในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กัมพูชาได้ส่งตัวคนไทย หนึ่งร้อยสิบเก้า คนกลับประเทศหลังจากที่มีการบุกตรวจจับในปอยเปต เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าคนไทยมีส่วนร่วมในกิจกรรมผิดกฎหมายออนไลน์ในพื้นที่ของกัมพูชา โดยนั่นเป็นแค่จำนวนหนึ่งในชาวต่างชาติทั้งหมดจาก สองร้อยสามสิบ คนที่ถูกเจ้าหน้าที่กัมพูชาจับกุมได้ในการปฏิบัติการทลายพิกัดตึกฉ้อโกงออนไลน์ สองแห่งในหมู่บ้านซามิกกี้มีนเชย ชุมชนปอยเปต และตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม สหประชาชาติพบว่าอย่างน้อยหนึ่งในแสนคนได้ตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวงออนไลน์ในกัมพูชา ฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีผู้ทรงอิทธิพลของกัมพูชาแสดงความไม่พอใจที่กัมพูชาไม่ได้รับเครดิตตามที่พวกเขาสมควรที่จะได้รับในเรื่องการปราบปรามศูนย์หลอกลวง โดยฮุนเซนก็ได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กว่าประเทศที่มีพรมแดนติดกับไทยรวมถึงกัมพูชาก็พยายามปราบปรามเรื่องนี้เช่นเดียวกัน น่าเสียดายที่ความสำเร็จของไทยถูกมองว่าเป็นความล้มเหลวของกัมพูชาโดยนักข่าวและนักการเมืองบางคน อาชญากรรมเรื่องนี้ยังไม่จบ มันยังคงเป็นเรื่องอื้อฉาว ซึ่งจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือระหว่างรัฐบาล เพื่อที่จะได้จัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองฟังคอมเมนต์ของคนเขมรกันหน่อยดีกว่านะคะ ว่าพอพวกเขาได้รู้ว่าประเทศไทยมีแผนที่จะสร้างกำแพงไทยกัมพูชา พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง มากันที่คอมเมนต์แรกค่ะ บอกว่าขอให้กำหนดเขตแดนให้ชัดเจนไปเลย แล้วก็สร้างกำแพงได้เลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าดีแล้วที่สร้างจะได้ปิดกั้นสินค้านำเข้าจากกัมพูชาไปด้วยเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสร้างไปเลย แต่อย่าให้ทหารของพวกคุณมาลุกล้ำเขตแดนอีกนะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสร้างไปเลยก็ดี เพราะกัมพูชากลัวเพื่อนบ้านชอบหลอกลวง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากัมพูชาของเราก็สร้างแบบนี้ เวียดนามก็ทำเหมือนกัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสร้างแต่ดินแดนของคุณนะ อย่ามาลุกล้ำดินแดนของฉันอีกล่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแม้จะสร้างกำแพงหรือว่าวางกับดักระเบิด ก็ไม่สามารถหยุดคนข้ามแดนได้หรอก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองมาก แต่คนฉลาดอาจจะมาจากกัมพูชา แม้จะสร้างกำแพงกี่กิโลเมตร คนกัมพูชาก็ยังเข้ามาได้อยู่ดี เพราะตำรวจไทยยังคงรับสินบนอยู่ พวกเขารู้ทุกเส้นทางนั่นแหละ ไม่ได้โง่หรอก แต่แค่ทำเป็นไม่รู้แล้วก็กลับมาเอาเงินใหม่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วัดระยะที่ดินของเราให้ดีล่ะ ระวังพวกเขาเอาไปสร้างเป็นกำแพงอีกอะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าเขาอยากทำก็ให้เขาทำไป แต่อย่าให้เขามาลุกล้ำกัมพูชามากเกินไปก็พอ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แม้แต่ทางลัดเข้าไปยังตลาดก็มีกำแพงคอนกรีตกั้น แต่ก็ยังมีวิธีเข้าไปได้โดยการใช้เงิน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดูจากสถานการณ์แล้วไม่น่าจะใช่เรื่องง่าย ค่าใช้จ่ายเนี่ยหลายพันล้านบาทแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าสร้างก็ดีกับกัมพูชาสิ ให้พวกเสียมทำไป ประเทศเราจะได้ปลอดภัยจากภัยอันตราย ดีมากเลย กัมพูชาของเราจะได้ไม่เสียดินแดน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทำไปเลย จะลองดูว่ามันจะปังสักแค่ไหนกันเชียว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มันเป็นโอกาสที่จะเสริมสร้างชายแดน โดยเฉพาะในเขตจังหวัดของกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แต่สำหรับฉันคิดว่าถ้าไทยและเวียดนามกล้าสร้างกำแพงชายแดนกับกัมพูชาในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ไทยและเวียดนามจะได้รับผลประโยชน์ ในเมื่อกัมพูชามีผู้นำที่รักชาติอย่างแท้จริง กัมพูชาจะนำไทยและเวียดนามขึ้นสู่ศาลระหว่างประเทศอย่างแน่นอน เมื่อถึงเวลานั้นสิ่งที่ไทยและเวียดนามเอาไปจากกัมพูชาจะต้องคืนกลับมา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผมจะรอดูว่าไทยจะเก็บภาษีจากประชาชนหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไทยกลัวเสียดินแดนจึงสร้างกำแพงป้องกัน รอดูว่าเวียดนามกลัวเสียดินแดนเหมือนไทยหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไทยเห็นโอกาสที่กัมพูชามีวิกฤต อาจจะฉวยโอกาสกลืนที่ดินกัมพูชาเหมือนประเทศอื่น เอาละค่ะ ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้แล้วกันนะคะ แล้วทุกๆคนล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้แอดได้รับทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะคะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของแอดแล้ว ได้เวลา say goodbye ขออนุญาตลาเลยแล้วกัน สวัสดีค่ะ